สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้นะคะเราจะพามาชมพื้นที่แปลงคทชนะคะ ของสหกรณ์ปฏิรูปที่ดินอำเภอโคกสูงนะคะ ตรงจุดนี้ที่เรายืนอยู่เนี่ยจะเป็นแปลงหมายเลข สองแปดเจ็ดเก้า นะคะ อยู่ตำบลหนองม่วงอำเภอโคกสูงนะคะ และนี่ก็คือเกษตรกรที่ได้รับการจัดสรรที่ดินในพื้นที่ตรงนี้นะคะ ขออนุญาตแนะนำตัวนิดนึงค่ะ
สวัสดีค่ะ
ชื่อ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อฉันชื่อบอม
บอกนะครับ
สามคนคนละแสนสองแสนก็ตกแล้ว
แนะนำตัวอีกทีหนึ่งนะครับ ชื่ออะไรครับ
ชื่อบอมค่ะ
อ่า ได้รับการจัดสรรมาที่ดินมากี่ปีแล้ว
หกปีแล้วค่ะ
หกปี สมัยก่อนที่ยังไม่ได้รับการจัดสรรที่ดินเนี่ยทำอะไรอยู่ มีที่ดินอยู่ไหม
ไม่มีที่ดินค่ะ ไม่เคยมีที่ดินคือสมัยก่อนจะเข้ามาอยู่ที่นี่คือรับจ้างทั่วไปค่ะ
รับจ้างทั่วไป
ค่ะ
อ่า แล้วเข้ามาทำเนี่ย แล้วเราทำอะไรมั่งในแปลงที่ได้ได้รับการจัดสรรที่ดินมาครับ
ก็ทำสวนทำเกษตรปลูกพืชผักปลูกแคนตาลูปนี่แหละค่ะ
เข้ามาก็เริ่มปลูกแคนตาลูปเลยนะครับ
จ้ะ
พื้นที่ที่รับได้รับการจัดนี่คือกี่ไร่ครับ
ห้าไร่ค่ะ
ห้าไร่ แล้วตอนนี้เราปลูกแคนตาลูปกี่ไร่ครับ
สามไร่
สามไร่ อีกสองไร่ทำอะไรเอ่ย
อีกสองไร่ก็คือข้างๆก็จะมีสระน้ำแล้วก็ทำนาด้วยค่ะ
อ๋อ ครับผมอ่ะแคนตาลูปเนี่ย ปีหนึ่งเนี่ยเราปลูกกี่รุ่นครับ กี่รอบ
สามค่ะสามรอบ
สามรอบ รายได้ดีไหมครับ
ดีค่ะ
รายได้ต่อรอบเนี่ย ใช้เวลาปลูกกี่เดือน
สองเดือนจะเก็บทีหนึ่ง
สองเดือนเก็บหนึ่งทีนะครับ รายได้ต่อรอบนี่ประมาณเท่าไหร่ครับสามไร่
สามไร่นี้ก็คือถ้าได้จริงๆก็ไม่ขาดหรอกสองแสนแต่ถ้าอย่างที่ทำ
สามไร่ ต่อต่อรอบต่อรอบหรือต่อปี
ต่อรอบ
ปีหนึ่งก็จะมีเงินประมาณหกแสน
ต่อรอบ เต็มที่ก็คือไม่ขาดห้าแสนถ้าทำได้แบบนี้
อ่ะห้าแสนนะครับ
จ้ะ
ห้าแสนตอนนี้ชีวิตเรามีความรู้สึกเป็นยังไงบ้างกับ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 การที่เราได้รับการจัดที่ดินคทชแปลงนี้มา
ก็ก็คือดีขึ้นเยอะกว่าเดิมเลยค่ะเพราะว่ามีที่ทำกินเราทำอะไรที่แบบเป็นของตัวเองจากที่เราไม่เคยมีที่น่ะ
ครับ
ก็คือ
มีที่ของตัวเอง
ก็มีที่ของตัวเอง
มีที่ของตัวเอง
ค่ะ
มีอาชีพเป็นของตัวเอง
มีอาชีพเป็นของตัวเอง
อ่ามีความภูมิใจไหม
ทำของเองภูมิใจมากเลยค่ะดีใจด้วยมาอยู่ที่นี่
อ่ะอยากฝากอะไรไปถึงท่านผู้บริหารของสปกหรือคทชทุกท่านว่าทำที่ทำให้เรามีวันนี้
อยากจะขอบคุณว่าทำให้ชีวิตจากเดิมน่ะดีขึ้นกว่าเดิมอยากจะขอบคุณอย่างมากเลยค่ะ
ก็ขอสวัสดีครับ ผมนายสมเด็จนามพันเมืองครับ เป็นประธานแปลงโคกสูงนะครับ ก็มาดำเนินงานช่วงนี้ก็ เอ่อ ลูกสวน ก็รายได้ดีขึ้นครับ จากที่ไม่เคย มีก็มีรถ ขับนะครับ จาก มีรถไถแล้วก็มีรถปิกอัพนะครับ ที่ไม่ไม่ไม่เคยมีอะไรเลย ก็ดีขึ้นครับ
เป็นยังไงบ้างครับแคนตาลูปนี่ปลูกยากไหม
ยากค่ะค่อนข้างยากเหมือนดูแลเด็กเลย
ปลูกยาก
ต้องเอาใจใส่
อืม ที่เราเห็นนี่อายุเท่าไหร่แล้วครับ
ตอนนี้ก็ กี่วันอีกสิบวันตัดเพราะว่ามัน มันหกหกสิบวันน่ะ เก็บทีนึงอ่ะ
หกสิบวันเก็บทีหนึ่ง
อีกสิบวันก็เก็บได้แล้วค่ะ
ครับผม อันนี้เป็นพันธุ์อะไรครับ
อันนี้เป็นสวีทค่ะเนื้อสีส้ม
สวีท เนื้อสีส้มนะครับ
ค่ะ
และอันนี้เป็นสี
อันนี้สีทองก็เนื้อสีส้มเหมือนกัน
สีทองอ่านะครับ อันนี้จะเป็นสวีทนะครับ
จ้าเป็นสวีท
แต่อันนี้อีกสิบวัน
จ้า
อันนี้เราตัดขายได้แล้วใช่ไหมอันนี้เราตัดส่งอยู่
จ้าอันนี้ ส่งแล้ว
แล้วเราส่งอยู่ที่ไหนครับตอนนี้
ส่งตลาดใหญ่จะมีเถ้าแก่ใหญ่เขามารับถึงที่เลยค่ะ
ครับผมเขาให้ราคาเรา
ราคาก็ตามฤดูตามสภาพ
ครับ
ถ้าหน้าฝนจะได้ราคาดี
เพราะว่าลูกมัน
มันทำยาก
มันทำยากอ๋อ
หน้าฝนโรคเยอะ
แปลว่าเรามีฝีมือ
ค่ะ
ใช่ไหมเพราะเราปลูกมานานแล้วสามปีประสบการณ์สามปีของเรา
ค่ะ ปลูก ปลูกมาก่อนหน้านี้อีกด้วยค่ะ
ปลูกมาก่อนหน้านี้อีกนะครับ
ค่ะ
แสดงว่ามีความรู้องค์ความรู้เดิมอยู่แล้ว
จ้า
แล้วเรื่องระบบน้ำเนี่ยแหละครับ
น้ำก็คือใช้น้ำของตัวเองสระ
สระขนาดเล็กของตัวเองด้านหลัง
ก็ ขนาดเล็กของตัวเองด้านหลังค่ะ
อืมแล้วเป็นระบบอะไรครับอันนี้
สายน้ำหยดค่ะ
สายน้ำหยดนะครับ
ค่ะ
อย่างนี้ถ้า เอาคนมาเรียนรู้นี่ได้ไหม
ได้ค่ะ
ได้นะครับยังไงก็ขอฝากเนื้อฝากตัวไว้ล่วงหน้าเลยนะครับผมอ่านะครับใครสนใจนะครับที่จะมาเรียนรู้การปลูกแคนตาลูปนะครับก็สามารถมาที่คทช.ของเราได้นะครับผม
<laughs> ค่ะ
อยู่ได้อยู่ดีมีความสุข
อยู่ดี มีความสุข
เฮ้